สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอามือนี้สิบข้ามาดูสูตรอะไร กับฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้ จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มาดู อันนี้เป็นสูตร คัดเด่นออกจากดับชุดบนนะครับ ล่างเฮ็ดไปแล้วนะครับ ชุดบน ดับหลักสิบมี ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เหลือดับก็คือสอง สาม ห้า หก แปด หลักหน่วย ดับก็คือ สอง สี่ เก้า เด่นก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ มานี่ จับ มาจับคู่นะครับในตารางคู่ได้ สามสิบห้าคู่นะครับ สามสิบห้าคู่นี่มันหลาย มันหลายมานี่ก็เลย เอาแต้ม แต้มจับนะครับแต้ม แต้มรวมสองตัวบนมีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีสี่มีหนึ่งนะครับ การเอาแต้มจับ ก็เหลืออยู่ยี่สิบสามคู่นะครับมันก็หลายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามคู่นะครับ มันหลายมันหลายบัดนี้ก็เลย เอาคู่คี่จับนะครับหลักหน่วยเป็นเลขคู่ หลักสิบเป็นเลขคู่นะครับ เอาเลขคู่มาจับบัดนี้ มาจับบวกลงตัวกับแต้มนะครับ ได้ เหลืออยู่สามคู่นะครับก็คือเหลืออยู่ แปด หก หก แปดกับสอง แปดครับสอง แปดนี่ได้แต้มศูนย์นะครับ แปด หก หก แปดนี่ได้แต้ม สี่นะครับ มีแต้มสี่กับแต้มศูนย์นะครับ เหลืออยู่สามชุดนะครับก็เลยมา หลักร้อย มีศูนย์กับสองกับห้านะครับแต่หลักร้อยเป็นเลขคู่ก็เลยเหลือศูนย์กับสองนะครับ ก็เป็นที่มาของ ศูนย์ แปด หก สอง แปด หก ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด ศูนย์ สอง แปด สอง สอง แปดนะครับอันนี้คือเหลือ เข้าแต้มเข้าคู่คี่นะครับ อ่า ก็เหลืออยู่ สามชุดนะครับถ้าเอาหลักร้อยใส่ก็คือศูนย์กับสอง ก็สิได้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดนะครับ อืมเป็นใน เอฟ ซี เห็นแล้ว อันนี้คือคัด เลข เด่นออกจากเลขดับชุดบนนะครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับ ชุดบน ชุดล่างเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ เป็นชุดบนนะครับ ก็เหลือ เหลือสุดท้าย ครบทุกอย่างก็คือศูนย์ แปดหก สองแปดหกนะครับ อ่าศูนย์หกแปดสองหกแปดศูนย์สองแปด สองสองแปดนะครับอ่าเป็นได เอฟ ซี มักนำบอชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้คือทำมาให้เป็นเพื่อแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ